เอาธรรมะที่ตัวเองมีไปฟาดฟันคนอื่น
สวัสดีคุณเอฟ
ไปข่มเหงคนอื่น
ซีช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะวันนี้นะคะตำถั่วให้ย่าพานะคะ
นะอันนี้ ไม่ใช่ธรรมะ
แล้วก็ปู่ผ่องนะคะ
แต่มันเป็นการเอาธรรมะ
แล้วก็ทอดไข่นะคะทอดไข่
ไปเหยียบย่ำคนอื่นแบบนั้นก็ไม่ต่างจากกฎหมาย
เนี่ยปู่ก็กินอิ่มแล้วนะคะ
ถ้ากฎหมายเอามาไว้เพื่อรังแกกัน
ก็เหลือแต่ คุณย่าพานะคะคุณย่าพานะคะ
แบบเนี้ย มันมันไม่น่ามี
มาค่ะทุกคนมากินข้าวแลงกับคุณย่าพานะคะ
ถ้ามันมีกฎหมายที่ไม่ยุติธรรมมันจะกลายเป็นกฎหมู่ขึ้นมา
นี่ค่ะคุณย่าพา
เนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่อันตรายมากไม่ใช่ว่าเรายังไม่เคยมีกฎหมู่นะ
กินบ่เป็นตาแซ่บแต่คุณย่า
เราเคยมีกฎหมู่มา
ว่า
บ่แซ่บบ่อาหารบ่ถูกปากบ่
แล้ว ประเทศชาติบ้านเมืองเราเนี่ย
บ่เป็นหยังเดี๋ยวมื้ออื่นสิแกงเขียดน้อยสู่กินดอก
เราไม่ต้องไปดูที่อื่นเลยกฎหมู่
มันยังเป็นน้ำแข็งอยู่มื้อนี้
มันมาจากคนสองฝ่าย
สิแกงอ้อมเขียดน้อยสู่กินมื้ออื่น
ราชดำเนิน ตายไปเท่าไหร่สนามหลวงตายไปเท่าไหร่ราชประสงค์ตายไปเท่าไหร่
กินพอนอนหลับสักก่อนมื้อนี้ทอดไข่
นี่คือกฎหมู่มันเกิดขึ้นและถามว่า สิ่งเหล่านี้
ทอดไข่แล้วก็ตำบักถั่ว
ถ้าไม่แก้ปัญหามันจะเกิดขึ้นมาอยู่ต่อเนื่อง นะการประท้วงจะมีอยู่ไม่หยุดไม่หย่อน
ทอดไข่ ทอดไข่ก็ตำบักถั่วพ่อแม่พี่น้อง
นะ เห็นไหม การประท้วงมันจะไม่ไม่หยุดไม่หย่อน คือถามว่า คนเขาเคารพกฎหมายไหมนะก็ต้อง กฎหมายก็ต้องมันก็จบง่ายๆเหมือนทุกคดีเขามองเหมือนกับเหมือนกับการถูกรังแก ใช่ไหมถ้าใครคิดว่าที่เรายังอยู่ที่เรายังเห็นอยู่เนี่ยเพราะเรามีความรู้สึกว่าถูกรังแกเนี่ย นะ
ห้อง เอฟซีกินน้ำแน่
ลอง กดหัวใจรัวๆดูสิ
อ่านติดแขวแล้ว
พระอาจารย์อยากรู้ว่าท่านท่านมองแบบไหนท่านมองว่าตอนนี้กฎหมายเนี่ยหรือเจ้าหน้าที่เนี่ย
เออข้าแก้ว
ให้ความเป็นธรรมไหมหรือนะเรามี
อืม
ข้าเจ้าอิ่มแล้วล่ะ
ความรู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมถ้าคิดว่าไม่เป็นธรรมลอง
บ่ อ๋อ ย่าพาบอกว่าเอฟซีอิ่มแล้วว่าซั่น
ลองกดหัวใจดูสิ นะ
<laughs> เลยบ่ฮ้อง เลยบ่ฮ้อง ย่าพาบอกว่าคุณ เอฟ ซี คงอิ่มแล้วว่าซั่น
นี่แหละคือ
แต่อืม
อืม
คุณยาก็ยัง
ย่าเพิ่น
พระอาจารย์
อิ่มแล้วเนาะ
ย่าก็อิ่มแล้วล่ะอืมแต่ว่าก็
เห็นเนี่ยพระอาจารย์สงสารสงสารญาติธรรม
กินข้าวไปนำกะ
นะและก็ดีใจนะที่ทุกท่านยังมาฟังธรรม
ฟังพระ พระอาจารย์เนาะค่ะเนาะพระอาจารย์พลเนาะค่ะเนาะ
ธรรมะ กับพระอาจารย์เนี่ย
เพิ่นขึ้นไล่เนาะค่ะเนาะ
นะซึ่งพระอาจารย์ก็เป็นพระน้อยๆคนหนึ่งเท่านั้นเองไม่ได้มีอะไรมากมายหรอก
เพิ่นขึ้นไล่เพิ่นเพิ่นให้พรญาติโยมเนาะ
แต่พระอาจารย์มีแนวคิด นะอันนี้มัน
เออคือสิ
ค่ะเนาะ
เป็นเพียงแนวคิด
บ่อยากให้มาเอฟ ซี ก็ได้
แต่พระอาจารย์ไม่ได้ไป
อืม
อาหารบ่คัก
ตัดสินว่าใครดีไม่ดีมันเป็นแนวคิดที่
อืม กิน
แซ่บเด้อล่ะ
พระอาจารย์มองแบบวิสัยทัศน์แบบกว้างไกล
กินพอนอนหลับคุณย่ามื้ออื่นน่าจะแกงอ่อมเขียดน้อยสู่กิน
คือสังคมไม่ได้คิดแค่เรื่องของกกอก
เอาออกมาอัน
แต่พระอาจารย์คิดเผื่อทั้งประเทศ
ละลายน้ำแข็งซะก่อน
ที่มันจะมีเหตุการณ์แบบนี้ต่อไปในภายภาคหน้านะ คือมันจะมีเหตุการณ์เหมือนกับ
กินซะก่อนเด้อ
บางคนก็เหมือนกับวางยาสามีตัวเองเพื่อเอาเงินประกันอย่างนี้ก็มีเพื่อเรียกร้องความสงสารแบบนี้ก็มี
จะไปเบิ่งปิ้งปลาให้ก่อน นั่งกินฟัง ฟัง ฟังพระอาจารย์เพิ่น เทศน์ให้ฟังเพิ่นให้พร เพิ่นสอนญาติโยม
นะ แล้วถ้าสมมติว่ามันมีเหตุการณ์ต่อไปในข้างหน้าเนี่ย โอ้โหพอมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย แต่ละครอบครัวมีเงินมีทองขึ้นมา เงินเนี่ยมันคือศัตรูที่พระอาจารย์บอกว่าชาตรูปรัชขะปฏิทานา นะ เงินสามารถฆ่าได้แม้กระทั่งลูกเงินสามารถฆ่าได้แม้กระทั่งพ่อ เงินสามารถฆ่าได้แม้กระทั่งแม่ญาติพี่น้องเงินฆ่าได้หมด อย่าดูถูกอำนาจของเงิน นะและเงินนี่แหละมันเป็นอะไรที่ร้ายกาจนะ ในพระพุทธศาสนาเขาคิดว่าเงินนี่เปรียบเสมือนงูเห่า งูจงอางถ้าจับไม่เป็นมันฉกมันกัดหมดเลยมันมีพิษที่ร้ายกาจมากนะและอย่าให้มันเกิดขึ้นในสังคมไทยนะซึ่งมันจะควบคุมกันไม่ได้ตอนนี้เราเห็นแล้วเราเห็นอยู่ปัญหาที่มันเป็นอยู่ทุกวันนี้แต่ถ้าเราไม่มีปัญญา
มันบ่ได้สุกเลยคุณแม่เอา
เราจะดับปัญหาไม่ได้
โอ้ว่าทุกข์
เอาอยู่บ่
ถ้าเรา
กับยายยังว่าอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วบ่
กินเงินเดือนประชาชน
มื้ออื่นพุ่นละ
บ่
แล้วเรานิ่งดูได้
อิ่มแล้วเนาะ
อิ่มแล้ว
นะ
นั่น
ทำไมเขาต้องมีทั้ง
ย่าหันอิ่ม
บ่อยากจังได
ตำรวจ
แล้ว
มื้อ
ทั้งมีทั้งฝ่ายปกครอง
อืมย่ากินข้าวบ่แซ่บปานใดเพิ่นว่ากับข้าว
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยฝ่ายปกครองน่าจะเข้ามาดูแลในอย่างน้อยๆ
กับข้าวบ่ถูกปากปานใดว่าซั่น
แซ่บมันหักบ่หิว
เรื่องของหมู่บ้านที่มันทะเลาะกันอยู่เนี่ย
อ๋อย่าบอกว่าแซ่บอยู่ว่าซั่นแต่ว่าย่าบ่ค่อยหิวว่าซั่น
นะจะแก้ปัญหายังไง เอาจุดนี้ก่อน
มันบ่หิว
นะไม่ใช่ว่าพอเกิดตรงนี้เอา
อืม อิ่มแล้ว
<coughs> ไอ้ฝั่งหนึ่งเขาไม่อยากมีปัญหาอะไรเขาหนีไปทางใหม่
น้ำเย็นอยู่บ่ อืม ย่าอิ่มแล้วพ่อแม่พี่น้องป้องปาย
ก็ตามไปเล่นกันอยู่งี้คือเป็นอะไรที่
ป้าออนก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ
ที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นเลย นะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ
คือเราต้องการอะไรเราถึงพากันทำแบบนี้ นะเพราะฉะนั้นธรรมะเนี่ยน่าจะเป็นทางออกที่ดีให้กับทุกท่านทุกคนอันนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังพระอาจารย์ไม่เข้าข้างฝ่ายใดแต่พระอาจารย์ยังเข้าข้างความดีและความถูกต้องและนะคือเราก็มีคำตอบอยู่ในใจเราอะนะว่าอะไรเป็นอะไรที่เราเห็นนะเราจึงยังอยู่
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เย็นอยู่บ่แม่น้ำ
ไม้
ตรงนี้
แม่นยัง
ก็เย็นเนาะ
นะคือพยายามอยู่
บ่
ในธรรมะนะนะพยายามอยู่ในเรื่องของธรรมะ
แขนก็อยู่หั่นนี่
อืม
อยากให้ทุกคนเมตตากันอยากให้ทุกคนสงสารกันนะความเมตตาและความสงสารเรามีอยู่แล้วแต่ว่า <coughs> อยากให้คงไว้อยากให้เกิดขึ้นกับคนไทยแบบนี้ยาวนานไม่อยากให้คนไทยต่อไปแล้งน้ำใจ
ย่าอิ่มแล้วเดี๋ยวป้าออนก็สิกินต่อ
มีแต่ความโหดเหี้ยมมีแต่ความโหดร้าย นะที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าสำหรับวันนี้ <coughs> พระอาจารย์ก็นะจะได้ขอลงไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะนะก็หวังว่าสิ่งที่พระอาจารย์พูดมาในวันนี้ก็น่าจะเป็นคติธรรมหรือเป็นแสงสว่างนำทาง ให้กับทุกท่านทุกคนที่อยู่ร่วมกับ บ้านเมืองเดียวกันเรานะเหมือนมันก็เป็นแผ่นดินเดียวกันนะเราเป็นคนไทยที่เคยรักกันมาก่อนไม่เคยเกิดปัญหาแบบนี้นะก็อยากให้ทุกท่านทุกคนเนี่ย
ตำบักทั่วพ่อแม่พี่น้อง อืมแซ่บเลย
นะ น้อมระลึกถึงพระธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าธรรมเท่านั้นที่แก้ปัญหาทุกอย่างโดยธรรมยุติด้วยธรรมกฎหมายคือคำว่ายุติ
ห่อนเอาอ้วนอ้วนอื้อ เป็นสุ
ด้วยธรรมจึงเรียกว่ายุติธรรมถูกไหมยุติก็คือเลิกหรือจบได้ด้วยธรรมเท่านั้นต้องเอาข้อนี้ออกมาใช้ให้มากนะเนาะวันนี้ก็ขอทุกท่านทุกคนนอนหลับฝันดีนะ ท่านทำการสิ่งใดก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญคิดการสิ่งใดขอให้สำเร็จสำเร็จสมดังความมุ่งมั่นปรารถนาทุกท่านทุกคนเป็นชัยบารมีเนาะ
เอ๊ะ ถ่ายทอง ที่นั่งแล้วมันก่อนโอ้ยงาม อะไรอะไรก่อน
เอาลุงพลเพิ่นสิเมื่อมื้อนี้บ่แม่หรือว่าจั่งใด
ว่าไปได้แล้วเนาะมันนี่คือ ไปเต้นแล้วสิเมื่อ
บ่ ถ้าแม่นเมื่อก็ยันเมื่อรอบดึกพู้นเนาะนะแม่เนาะ
จักเหลวเข้าเจ้ายังยินอยู่ประสัน
จักแล้ว เฮาก็ยังอยู่พี่เนาะเฮาก็บ่ได้ไปแวะเด้ เฮาเมื่อยเฮาร้อนเฮา
นี่คืออยากไป
ถ้าบ่ถ้า ถ้าว่าอั่นฝนสิตกหั้นนะล่ะไปเอาปุ๋ยเอา ฝุ่นใส่กกไม้ไว้บัดนี้ฝนบ่ตกก็ได้ย่างหดบัดนี้แม่ อืม
โอ้ย ห่อนไปหาพัดลมก่อนโอ้
โอ้ย่าค่อยๆเด้อ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งอยู่
หาละ
เออย่าอิ่มแล้วย่าไปแล้ว
ห่อนไร
อืม
เหงื่อไหลตุ่นตุ่น
อืม อืม เบิ่งเอาอิ่มแล้วหาหม้องไปแล้ว
นั่งก่อนเราก็ซักผ้า
ไปแล้ว
เขาพัดลมก่อนพี่น้องเลย
เออ
ห่อน
ไปแล้วผมเห็นตะลังไวๆพ่อแม่พี่น้องปองไป
ทำแล้วก็จัง
เดี๋ยวป้าออนก็
ห่อนเอาอยู่
จะกินข้าวต่อนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ